ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมิน ผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลผู้เข้ารับการประเมิน นางสาวปราณีแท่งหิน ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาการบัญชี มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอตระการพืชผล ข้อมูลการประเมินตามตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลสารสนเทศ ประกอบด้วยพื้นที่ ห้า ตำบลดังนี้ ตำบลเกษม มีจำนวน สิบห้า หมู่บ้าน มีสกลระดับตำบลหนึ่งแห่ง ตั้งอยู่หมู่ที่ เก้า บ้านเกษมสำราญ ตำบลเกษม ครูกศนตำบล นางสุจิตายุทธกิจ ตำบลกุดยารวน มีจำนวน เจ็ด หมู่บ้าน มีสกลระดับตำบลหนึ่งแห่ง ตั้งอยู่บ้านกุดยารวน ตำบลกุดยารวน ครูกศนตำบล นางสมจิตกิ่งแดง ตำบลเป้า มีจำนวน สิบเอ็ด หมู่บ้าน มีสกลระดับตำบลหนึ่งแห่ง ตั้งอยู่หมู่ที่ เก้า บ้านศรีสุวรรณ ตำบลเป้า ครูกศนตำบล นายอภิชาติแถมวัน ตำบลนาสมัย มีจำนวน สิบสาม หมู่บ้าน มีสกลระดับตำบลหนึ่งแห่ง ตั้งอยู่บ้านนาไฮ หมู่ที่สอง ตำบลนาสมัย ครูกศนตำบล นางสาวจิราพรพันธุวรรณ ตำบลหนองเต่า มีจำนวน เก้า หมู่บ้าน มีสกลระดับตำบลหนึ่งแห่ง ตั้งอยู่หมู่ที่ เก้า ตำบลหนองเต่า ครูกศนตำบล นางสาวเรนูยืนยง ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ ปฏิทินงาน มีการรวบรวม ศึกษาข้อมูลพื้นฐานของแต่ละตำบล เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้น และแนวโน้มการพัฒนาของสกลระดับอำเภอ นำไปสู่การปฏิบัติตามที่กำหนด และมีการประเมิน สรุปผล และรายงานผล ภายใต้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนความสำเร็จในการส่งเสริมการรู้หนังสือ มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ เป็นไปตามเกณฑ์ที่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้กำหนดไว้ ครูอาสาสมัครหนึ่งคน ต่อนักศึกษา สามสิบห้า คน ตัวชี้วัดที่ สี่ ร้อยละของผู้ผ่านการประเมินผู้ไม่รู้หนังสือ ผู้ลืมหนังสือ มีผู้ลืมหนังสือ จำนวน สามสิบห้า คน ผ่านการเรียนการสอนจำนวน สามสิบห้า คน ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาพื้นฐาน มีจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียน สี่ ภาคเรียน ที่จะจบหลักสูตรการศึกษาพื้นฐาน ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับประถมศึกษา จำนวน หนึ่ง คน จบ หนึ่ง คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค จำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียน เฉพาะรายวิชาบังคับ รวมทั้ง สาม ระดับ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดหนึ่งแปด ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนกิจกรรม โครงการ ในการส่งเสริม สนับสนุน ประสานงาน และติดตามผล มีการดำเนินการในการนิเทศติดตามการดำเนินงาน และร่วมจัดกิจกรรมในโครงการต่างๆ มากกว่า สี่ โครงการ ตัวชี้วัดที่ แปด จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอตระการพืชผล ได้มีการจัดทำแผนโครงการ กิจกรรม ที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ จุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายได้รับโอกาสทางการเรียนรู้ โดยได้ร่วมดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการต่างๆ มากกว่า สิบ โครงการ อาทิเช่น โครงการอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพด้านการบริหาร และจัดการเรียนการสอนยุคใหม่ ด้วยปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ โครงการกีฬา สกร.ตระการเกม ส่งเสริมการอ่านต้านยาเสพติด โครงการโคกหนองนาโมเดล และเกษตรทฤษฎีใหม่ ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สกร.ระดับอำเภอตระการพืชผล ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย มีการดำเนินงานดังนี้ ปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่งานการเงิน งบต่อเนื่อง งานการศึกษาตามอัธยาศัย ร่วมกิจกรรมจิตอาสา เนื่องในวันสำคัญของชาติไทย วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ร่วมกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้ทรงพระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และร่วมกิจกรรมลูกเสือจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ ร่วมกิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี ชื่อผลงาน การจัดกิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือ เพื่อพัฒนาทักษะการพูด อ่าน เขียน โดยใช้เกมการอ่าน